ประเทศไทยก้าวหน้า
มาติดตามข้อมูลสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยเหลือให้กำลังใจกับทหารที่ปฏิบัติภารกิจค่ะซึ่งวันที่สามสิบกันยายนนั้นทางกองทัพบกได้ดำเนินการรับมอบเงินและสิ่งของเพื่อส่งกำลังใจให้ทหารที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจากเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาร่วมแสดงความขอบคุณและเป็นกำลังใจให้ทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาตินะคะโดยมีพลโทอนุภาพสิริมณฑลรองเสนาธิการทหารบกพร้อมผู้แทนกองทัพภาคที่สองเป็นผู้แทนของกองทัพบกในการรับมอบเงินและสิ่งของณห้องรับรองสองหนึ่งหนึ่งกองบัญชาการกองทัพบกค่ะโดยรับมอบจากกรมประมงที่นำโดยนายบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงและคณะมอบอวนประมงปลาหมอคางดำย่างร้อยกิโลกรัมข้าวแตนปลาหมอคางดำ หนึ่งพัน ซองปลาหมอคางดำคั่วกลิ้ง หนึ่งพัน กระปุกและเจลลี่สาหร่าย หนึ่งพัน ซอง มอบจากคุณวนิชาศรีสุขค่ะมอบเครื่องอุปโภคบริโภค อย่างเช่นกางเกงวอร์มกางเกงขายาวเสื้อนักเรียนเสื้อเชิ้ตแขนยาวแขนสั้นกางเกงชั้นในและกาแฟสำเร็จรูปเป็นต้นกลุ่มบริษัท Grab ค่ะนำโดยคุณยานิชนัทเฉลิมเตียรณะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานรัฐกิจสัมพันธ์ Grab ประเทศไทยมอบเงินหนึ่งล้านบาทค่ะซึ่งกองทัพบกก็จะดำเนินการนำเงินและสิ่งของให้กับกองทัพภาคที่สองนำไปใช้ประโยชน์ไปตามวัตถุประสงค์ของผู้มอบนะคะเป็นพลังน้ำใจในความห่วงใยที่มีต่อทหารผู้กล้าให้พร้อมทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศอย่างดีที่สุดต่อไปนะคะนอกจากนั้นเมื่อวานนี้หนึ่งตุลาคมพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองรองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองก็ไปตรวจเยี่ยมกำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีวางแผนการสร้างเส้นทางเพื่อให้การส่งกำลังบำรุงแก่กำลังพลนั้นเป็นไปได้อย่างเรียบร้อยรวดเร็วทั่วถึงแล้วก็ท่านก็ให้กำลังใจในการปฏิบัติงานให้แนวทางในการส่งกำลังเสบียงที่หน่วยมีอยู่อย่างพอเพียง แม้จะเผชิญอุปสรรคในการขนส่งเนื่องจากสภาพอากาศที่มีฝนตกนะคะทางนี้ก็เพื่อให้กำลังพลได้รับเสบียงอาหารที่เพียงพอและทันเวลาค่ะ
ประเทศไทยก้าวหน้า